โอ้ยทุกคน ในที่สุดปอก็ได้กินแล้ว Hot Pot Man นะคะ ใหญ่มากๆเลย โอ้โห ใหญ่กว่าหน้าปออีกอะกลัวทำหกมากๆเลย ดูดิยังใหญ่อะเธอ โอ้ โหย กินกันดีกว่า อืม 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 แล้วก็จุ่ม อืม โอ้